มีความเป็นแบบสมุนไพรนะครับผมเสียงเครื่องบินก็ปล่อยเขาไปเขาบินไปนะครับผมเวลาที่แบบเราไม่รีวิวไม่ค่อยมาแต่พอเราจะรีวิวมาดีๆนะครับขอบคุณ ประชดนะครับผม
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make the streamers shut down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกับว่าผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมจะนำน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมแอบใช้มาในระยะเวลาหนึ่งนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆซึ่งจะบอกว่าแอบใช้มันก็อาจจะดูแปลกๆเพราะว่าในหลายๆคลิปที่ผมแนะนำน้ำหอมไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมสำหรับสาวออฟฟิศอะไรเงี้ยก็ได้บรรจุน้ำหอมตัวนี้ลงไปหรือแม้แต่น้ำหอมที่ว่ามันติดทนก็ได้บรรจุน้ำหอมตัวนี้ลงไปนะครับผมแต่วันนี้ผมจะนำ2กลิ่นมารีวิวซึ่งจริงๆถามว่าผมมีกี่กลิ่นผมบอกเลยนะครับว่า ผมมี4กลิ่นนี้นะครับผมมาในแบบขนาดจิ๋วๆนั่นก็คือ Narciso Rodriguez นะครับผมแต่ตัวที่จะนำมารีวิวในวันนี้เป็น2ตัวที่หลายคนคงจะแบบว่าเฮ้ยจะเลือกตัวไหนดีนะครับเพราะว่าหลายสื่อหลายที่เขาบอกว่ากลิ่นมันคล้ายกันซึ่งถามว่ามันคล้ายกันไหมเดี๋ยวคลิปนี้มันมีคำตอบครับวันนี้ที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ Narciso Rodriguez for Her ตัว EDT นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ออกมาหลังจากนั้นนะ Narciso Rodriguez for Her แต่เป็นตัว EDP นะครับผม2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโด่งดังมากๆนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยด้วยตัว Narciso Rodriguez for Her สีดำตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นขนาด 30 ml นะทุกคนมันก็จะขนาดแบบเป็นแบบป้อมๆนิดนึงถ้าเป็นขนาดแบบ100 ml ครับมันจะเป็นอุ๊ยสเกลมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นขนาดจิ๋วสเกลไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเล็กแค่นี้100 ml นะแต่หมายถึงว่าความสูงมันจะไม่ได้ป้อมอย่างเงี้ยมันจะแบบอันตัวสูงๆนี่นะครับผมแต่ขอตำหนิได้ไหมว่าไอ้ตัวจิ๋วของตัวสีดำนะครับผมไอ้ตัวดำๆที่อยู่ข้างหน้ากระดาษไอ้แบบ ผมว่าเขาทำไม่ค่อยสวยอะตรงเนี้ยมันไม่ใช่กระดาษนะมันเป็นพิมพ์ลายแต่ผมว่า ไม่รู้ดิผมว่ามันไม่สวยตัวใหญ่อะมันจะเป็นพิมพ์ข้างในแล้วมันจะเข้มกว่านะครับผมโอเคเราไปพูดถึงกลิ่นของน้ำหอมกันเลยนะครับผมสำหรับ Narciso Rodriguez นะครับ for Her นะครับออกในปี 2003 นะครับผมกลิ่นมันจะออกแนวเป็นแนวมัสนะครับผมต้องบอกเลยว่าน้ำหอมตระกูล Narciso นะครับผมทุกตัวมันจะเป็นกลิ่นออกแนวมัสนะครับผม มัสก็คือกลิ่นเป็นกลิ่นหนังๆเป็นกลิ่นที่แบบว่าจำลองมาจากผิวคนมาจากแบบขนสัตว์หนังสัตว์อะไรสักอย่างนึงนะครับผมโอเคสำหรับ Narciso Rodriguez for Her นะครับผมตัวแรกนะครับ top note จะเป็นกลิ่นของ African Orange Flower ครับ Osmanthus แล้วก็กลิ่นของเบอร์กามอตครับผมดูจากโน้ตนะครับผมเราจะรู้สึกว่ามันมีเบอร์กามอตเข้ามามันเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีความเท่สำหรับผมถ้ามันมีเบอร์กามอตในน้ำหอมนะครับ middle note จะเป็นกลิ่นของมัสแล้วก็ amber ซึ่งถ้าคนสังเกตดูนะครับผมมัสและ amber ส่วนมากมันจะเป็นอยู่เป็น base note ใช่ไหมแต่ตัวนี้เอามัสแล้วก็ amber มาเป็นกลิ่นของ middle note เลยเขาก็น่าจะเน้นในกลิ่นของมัสจริงๆนั่นแหละครับ base note จะเป็นกลิ่นของ vetiver วานิลาแล้วก็ patchouli ครับผมนี่คือกลิ่นของน้ำหอมตัวนี้แสงก็จะมีความเปลี่ยนไปตามแบบบรรยากาศนะจริงๆผมชอบแสงประมาณนี้เมื่อกี้แสงมาจ้าไปนะครับโอเคเรามาลองกันเลยครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ผมจะลองที่ด้าน ซ้ายมือนะครับ1 2 3ชึบ ดมเลยนะฮะ อ่ะ ผมให้ดูขวดในขณะที่ผมพิจารณาก่อน คือผมจะบอกว่ากลิ่นเขานะครับผมออกมาในตอนแรกอ่ะผมบอกเลยว่ามันจะเป็นกลิ่นที่มีความนวลๆครับความนวลเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น กลิ่นของดอกไม้ขาวนะครับผมแล้วมันก็จะมีความเป็นมัสหวานๆเริ่มมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับซึ่งถึงแม้มันจะบอกว่ากลิ่นมัสเนี่ยจะเป็นกลิ่นของ middle note แต่ในส่วนตัวผมรู้สึกว่า Narciso แทบจะทุกตัวนะครับผมเขาจะชูกลิ่นมัสเป็นกลิ่นที่แบบเด่นมากๆครับเพราะฉะนั้นพอเริ่มขึ้นมาในผิวของเราตอนแรกฉีดขึ้นมาโดนผิวครับมันจะมีกลิ่นของมัสมันจะมีกลิ่นของดอกไม้ขาวแล้วครับและตัวนี้มีความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีกลิ่นของเบอร์กามอตกลั้วเข้ามาในช่วงแรกๆผมก็เลยรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มันให้ความรู้สึกสดชื่นแบบเท่ๆเล็กๆนะครับผมแบบนิดเดียวนะไม่ได้เยอะนะครับผมเข้ามาในกลิ่นนี้ด้วย คือกลิ่นน่ะค่อนข้างที่จะหอมแบบรู้สึกได้เลยว่าหอมแล้วก็รู้สึกได้เลยถึงความหวานครับผมเป็นความหอมเป็นความหวานแล้วก็มีความแป้งอยู่ในหอมตัวนี้แบบชัดเจนมากๆครับในช่วงแรก คือกลิ่นดีมากแล้วหลังจากนั้นนะครับผมได้ฉีดที่ตัวไปแล้วแล้วก็ใช้ไปหลายครั้งแล้วอะ หลังจากที่กลิ่นเขาเริ่มสงบลงเริ่มเข้าสู่ middle note จริงๆนะครับผมกลิ่นเขาจะมีความเป็น patchouli ตีขึ้นมาในช่วงท้ายๆนะครับผม patchouli จะเริ่มตีขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นของหญ้านะครับผมก็คือ vetiver นะครับนำมาด้วยและกลิ่นของวานิลาเนี่ย ถามว่ามันหวานแบบหวานจัดไหมถ้าเราฉีดในระดับที่แบบว่า 1-2 สเปรย์เบิ้ลลงไปที่แขนเนี่ยมันก็จะหวานไม่มากครับแต่ถ้าคุณเบิ้ลเป็น3สเปรย์เมื่อไหร่อ่ะ กลิ่นของวานิลาจะขึ้นมาอย่างชัดเจนมากขึ้นก็เลยจะทำให้กลิ่นหวานมากๆและถ้าสมมุติว่ามันหวานมากๆผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะเรียกว่า over spray ก็ได้นะผมก็เลยแนะนำว่าถ้าน้ำหอมตัวนี้คุณอยากให้มันติดทนทั้งวันจริงๆอ่ะผมบอกเลยนะว่าติดทนทั้งวันอ่ะฉีด2สเปรย์ย้ำครับในบริเวณที่คุณฉีดประจำเช่นสมมติว่าแขนเนี่ยผมฉีดแล้ว1สเปรย์ใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมฉีดย้ำอีกทีนึงอ่ะ กลิ่นนี้จะติดตัวคุณอยู่ได้ทั้งวันเลยครับแบบว่า ตกมาตอนกลางคืนคุณมาแบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่แค่นี้นะไม่ต้องแบบเอาจมูกไปถูอ่ะก็ยังได้กลิ่นมันค่อนข้างเป็นกลิ่นที่ติดทนมากๆและเป็นกลิ่นที่ดูดีและเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้สำหรับน้ำหอมตัวนี้มันไม่ได้หวานเกินไปนะครับผมโอเคดังนั้นตัวต่อไปที่ผมจะนำมารีวิวก็คือตัวนี้เลยครับ ผมว่าหลายๆคนนะครับผมโดนสิงมาจากหลายๆช่องว่าไอ้ตัวเนี้ยกลิ่นหอมมากกลิ่นดีมากก็คือ Narciso Rodriguez for Her Eau de Parfum นะครับผมคำว่า Eau de Parfum เนี่ยมันจะทำให้เรา remind ไปว่ามันจะต้องกลิ่นติดทนกว่าตัว Eau de Toilette ใช่ไหมครับผมโอเคมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับตัวเนี้ยออกมาในปี 2006 นะครับผมคือหลังจากที่ปีแบบ2003อ่ะอีก3ปี4ปีต่อมาแสงจ้ามากตอนนี้ก็คือแบบว่าเขาก็ได้ออกตัว Eau de Parfum ขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของน้ำหอมของเขานะครับผมโอเคโน้ตของน้ำหอมตัวนี้จะเป็นกลิ่น top note นะครับเป็นกลิ่น rose แล้วก็กลิ่นพีชครับ จะมีความต่างกันจากตัวแรกนะครับผมก็คือตัว EDT นะครับผมอย่างชัดเจนก็คือตัดความเป็นดอกไม้ขาวไป ตัดความเป็น citrus ของดอกส้มไปใช่ไหมแล้วก็ตัดความเป็นแบบเบอร์กามอตไปเลยนะครับในช่วงแรก และ middle note จะเป็นกลิ่นของมัสแล้วก็ amber เหมือนเดิมนะครับผม middle note เหมือนกัน ส่วน base note จะเป็นกลิ่นของ patchouli แล้วก็ sandalwood นะครับผมตอนนี้จะไม่มีกลิ่นวานิลาแล้วนะครับมันจะมีกลิ่นกุหลาบแล้วก็กลิ่นลูกพีชเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมจะใช้ตัวแบบหลอดฉีดแบ่งนะครับในการฉีดนะครับซึ่งมันก็กลิ่นเดียวกันนั่นแหละเรามาลองกันที่แขนด้านขวาของผมเลยครับ เมื่อกี้ที่ฉีดไปตอนแรกมันไม่โดนเนาะแบบหัวสเปรย์มันพุ่งไปที่อื่นนะงงมากนะครับดมครับ ให้เทียบความต่างนะครับ คือผมต้องบอกเลยว่า Narciso Rodriguez for Her ตัว EDP นะครับ ความต่างจากตัวแรกก็คือผมมีความรู้สึกว่าเขาชูความเป็น patchouli แรงกว่าตัว Eau de Toilette ครับผมถามว่ามันมีความสดชื่นไหม มันก็สดชื่นกว่าตัว EDT นิดนึงนะครับผมแบบรู้สึกได้ไหมมันก็รู้สึกได้บ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงแรกๆอ่ะฉีดไปตอนแรกจะรู้เลยครับว่ามันมีความต่างนิดนึงนะครับผมก็คือตัวนี้จะมีความใสมีความกังวานมากกว่าตัว EDT เนี่ยจะมีความทึบมากกว่าครับ แล้วกลิ่นของเขาอ่ะผมรู้สึกนะว่าตัว EDP อะครับด้วยความที่มันมีกลิ่นของแบบ patchouli ชูขึ้นมา ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีกลิ่นของความเป็นสมุนไพร มันมีกลิ่นของความเป็นไม้มากกว่าตัว EDT ครับผม ส่วนกลิ่นกุหลาบเนี่ย ผมว่าเข้ามาแบบนวลๆมาแบบพอให้รู้สึกว่าเออมันมีกุหลาบนะกลิ่นพีชเนี่ย ก็มีครับ แต่เป็นพีชที่แบบจางๆ กลั้วมากับกุหลาบแหละก็เลยทำให้กลิ่นพีชมันไม่ได้ชัดเจนสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันออกได้เป็นกลิ่นแบบ รู้สึกว่ามันเป็นความเบอร์รี่มากกว่า ถ้าบอกว่ามีกลิ่นของ blackcurrant ผมก็จะเชื่อแต่มันไม่มีนะ แต่ว่ากลิ่น patchouli นี่นำมาอย่างชัดเจนครับ แล้วก็มีความใสกับตัว EDT โอเค ถ้ามาเปรียบเทียบกันระหว่าง Narciso Rodriguez for Her ตัว EDT และ Narciso Rodriguez for Her ตัว EDP นะครับ ถ้าถามว่าความต่างต่างเป็นยังไง ผมต้องบอกว่าช่วงแรกครับ ตัว EDT เนี่ยกลิ่นเขาจะมีความเท่มากกว่า และมีความทึบมากกว่า และรู้สึกถึงความ กลัวความหวานหวานมากกว่าตัว EDT ครับ ตัว EDT เนี่ยมีความหวานก็จริงแต่ว่าเขาจะสาดความเป็น patchouli ขึ้นมาเลยในตอนแรกทำให้กลิ่นเขามีความใส มีความแบบกังวาน มีความเป็นแบบสมุนไพรนะครับผมเสียงเครื่องบินก็ปล่อยเข้าไปให้เขาบินไปนะครับผมเวลาที่แบบเราไม่รีวิวไม่ค่อยมา แต่พอเราจะรีวิวมาดีๆนะครับขอบคุณ ประชดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ ผมว่ากลิ่นมันมีความคล้ายกันและใกล้กันมากๆครับ2ตัวนี้แต่ว่าช่วงแรกอ่ะคือช่วงแรกอะจับได้เว้ยแต่ถ้าเป็นช่วง middle note base note อะผมต้องบอกเลยครับว่าช่วง middle note base note ของตัว Narciso Rodriguez Her EDP นะครับมีความเหมือนตัว Her EDT มากๆครับแบบว่า middle note base note อะจับแทบไม่ได้แต่ช่วงเปิดมาอาจจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับผมโอเค ดังนั้นนะครับผมถ้ามาถามผมนะว่าน้ำหอมตัวนี้มีความต่างกันยังไง แล้วก็ใช้งานยังไง ผมบอกเลยครับยังไม่วางดีกว่า ผมบอกเลยครับว่า2ตัวนี้ใช้งานได้คล้ายกันครับ คุณสามารถใช้ตัวนี้เป็นทำงานได้ ผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ถ้าเป็นเด็กนะครับ มัธยมปลายก็พอจะใช้ได้อยู่ แต่ด้วยความที่มันเป็นกลิ่นมัสนะครับผมกลิ่นมัสเนี่ยผมรู้สึกถึงความมันเป็นกลิ่นที่มีความยั่วยวน บางคนบอกว่ามันมีความยั่วเยนะครับผมแต่ว่าถามผมว่ามันมีความยั่วเยขนาดไหมมันก็ทำให้รู้สึกได้ถึงความแบบมีความเซ็กซี่ มีความเป็น feminine มีความแบบว่า และดูมีอะไรอ่ะ มีความแบบแต่งตัวโป๊ๆนิดนึงสำหรับน้ำหอมตัวนี้ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำสำหรับเด็กวัยรุ่นมัธยมสักเท่าไหร่ ผมอยากจะให้คุณใช้ในช่วงแบบมหาลัยครับ มหาลัยน่าจะใช้น้ำหอม 2 ตัวนี้ได้เลย แล้วก็แบบว่าคุณสามารถใช้แบบว่า 2 สเปรย์ ถ้าคุณไปเรียนอยู่ในห้องแบบว่าห้องแอร์หน่อยครับผม2สเปรย์ได้ แต่ถ้า work from home นะก็ฉีดไปเถอะตามที่คุณอยากจะฉีดนะครับผม แล้วก็คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเดทได้ ไปเที่ยวกลางคืนได้ไหม ผมว่าก็ไปเที่ยวกลางคืนได้ครับ เพราะว่ามันมีความหนักมีความตึบอยู่ถ้าคุณสเปรย์แบบย้ำลงไปอีกนะครับ เบิ้ลสเปรย์ลงไปนะครับผม แล้วก็เป็นน้ำหอมที่สามารถใช้ไปในงานหรูหราได้ ใช้ไปในงานที่ต้องมีกาลเทศะได้ ใช้ไปในงานที่แบบรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์จริงๆนะครับผมด้วยความที่เป็นกลิ่นมัสเป็นกลิ่นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่มัสของน้ำหอมแต่ละตัวแต่ละแบรนด์ก็จะต่างกันเข้าไป ซึ่งผมมีความรู้สึกว่า Narciso เนี่ยทำน้ำหอมกลิ่นมัสได้ดีมากครับผม แล้วก็น้ำหอมตัวนี้สามารถเอาไปออกกำลังกายได้ไหม ผมว่า 1 สเปรย์พอนะครับผม เพราะว่า ไม่รู้สิ ถึงมันจะแบบว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าสบายจมูกอยู่ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก ถ้าเราสเปรย์น้อยๆนะครับผม มันก็ยังเป็นกลิ่นมัสที่มีความยั่วยวนอยู่ดี บางคนกลิ่นมัสถ้าไปเจออากาศร้อนๆเกินไปนะครับผม ในยิมที่แบบว่าไม่ได้เปิดแอร์ ไอตัวนี้ถ้าฉีด over spray ไปคุณจะมึนได้เหมือนกันนะ หรือถ้าคุณอยากให้คนในยิมสนใจคุณอยากจะตกผู้ในยิมนะครับผมก็สามารถที่จะแบบว่าฉีดกลางอกแล้วก็บริเวณแผ่นหลังของคุณได้ครับก็จะมีความกระจอนกระจายไปแบบพอดีพอดีนะครับผมแต่ว่าเบาสเปรย์หน่อยนะถ้าจะไปออกกำลังกาย สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าถามผมว่าส่วนตัวผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน ผมบอกเลยนะครับว่า Narciso Rodriguez for Her เนี่ยสำหรับผมกลิ่นที่ผมชอบก็คือ Narciso Rodriguez for Her ตัว EDT ครับผม ส่วนตัวผมมองว่า 2 ตัวนี้ความติดทนอะพอๆกันเลยนะ แต่กับเคมีบนตัวผม ผมมีความรู้สึกว่า ตัว EDT อะครับผมมันติดกับตัวผมมากกว่า ยิ่งถ้าผมเบิ้ลสเปรย์เป็น 2 สเปรย์ในแต่ละจุดนะครับผมบอกเลยนะครับว่ากลิ่นตั้งแต่เช้าจดเย็นได้กลิ่นอย่างแน่นอน แล้วเป็นกลิ่นที่แบบไม่ใช่ skin scent ที่ต้องเอามาแบบอย่างเงี้ยเป็นกลิ่น skin scent ที่แบบยกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้กลิ่นครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากๆในตัว EDT นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันก็ยังพอจะหาได้อยู่สำหรับตัว EDT นะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่ายังไงสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ให้คุณไปลองเลยครับ 2 ตัวนี้ไปลองตัวคุณดูในเคาน์เตอร์ยังมีให้ลองอยู่ แล้วไปพิจารณาเอานะครับผมว่าตัวไหนเหมาะกับคุณ พูดง่ายๆก็คือตัว EDT จะมีความทึบกว่าตัว EDP ถ้าคุณชอบกลิ่น patchouli ในช่วงแรกๆนะครับผมที่แบบตีขึ้นมาให้รู้เลยมีความใสมีความสมุนไพรเล็กๆมีความกุหลาบอ่ะคุณจะชอบตัว EDP มากกว่าแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าตัว EDT เนี่ยตอบโจทย์สำหรับผมครับผมรู้สึกว่ามันดูเท่ดีนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมตอนนี้ครบไปแล้วนะครับ 1,000 Subscribe เย่ตบมือนะครับผมก็คือแบบว่าก็ดีใจมากๆที่มันมาถึงจุดนี้สักทีผมเคยทำตัวแย่ๆไปในคลิปหนึ่งทุกคนเป็นคลิปที่แบบว่าแรมากถ้าคนที่เคยดูคลิปนั้นแล้ว ทุกวันนี้ยังติดตามผมอยู่ผมขอบคุณมากๆคุณแบบก็คงต้องรักกันจริงๆแหละถึงได้อยู่กันถึงตรงนี้นะครับผมส่วนใครที่ไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ผมวีนไปเพราะผมรู้สึกท้อแท้จิตใจแบบว่าทำคลิปไปผมรู้สึกว่าผมก็ทำได้โอเคนะทำไมมันไม่มีคนติดตามถึงพันสักทีในตอนนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ทำลายกำแพงของตัวเองแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องของผมพูดคำนี้ซ้ำๆแล้วก็ก้าวสู่ 2,000 ซับไปด้วยกันแล้วก็ คุณเห็นผมไหมหลายคนถามผมมาว่าสีผมเนี่ยเป็นสีอะไรผมบอกว่าผมทำเองนะครับผมแล้วตอนนี้มันก็ลอกสีเทาไปหมดแล้วกลายเป็นสีที่แบบมีความอมเหลืองนิดนึงใครอยากให้ผมย้อมผมสีนี้ให้ดูก็เมนมาเลยนะครับผมว่าอยากให้พี่ช่วยย้อมผมสีนี้ให้ดูหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ